สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 28 ใช่ไหม28 ตุลาคมนะฮะก็ ออกไปหาอะไรกินนิดหน่อยนะฮะจะออกไปหาน้ำกินซะหน่อยนะฮะเพราะว่า วันนี้ยายฝากกับข้าวมาให้นะกับข้าวมีปลาทูแล้วก็ทอดมันนะก็เลยกินข้าวเย็นมาแล้วนะฮะแต่ก็อยากจะออกมาเดินข้างนอกอะไรวัน ปี๊บๆอะไรไปเนี่ย แม่ง ถนนมันก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นะฮะบางทีมันก็แตรดังบางทีก็เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงก่อนที่จะออกมาได้ยินเสียงรถยังเบรกกันใหญ่เลย <laughs> แม่งผมเลยไม่อยากจะขับรถไงนั่นแหละนี่น่าจะ ก็มีอาหารกินแล้วกินอะไรไปเรียบร้อยก็เลยอยากจะออกมาหาเครื่องดื่มอะไรไปกินหน่อยแล้วก็ขนมอะไรหน่อยนะฮะถ้าจะเป็นไปได้แล้วก็นั่นแหละจะเดินเข้าไปดูในซอยเฮียอาทิตย์นิดนึงแล้วกันเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ถ่ายผมเดินออกมาข้างนอกตั้งหลายวันแล้วนี่ นะ จริงๆประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมถ่ายที่ไหนนอกจากข้างบนห้องบ้างวะเพราะว่าช่วงนี้ผมโฟกัสแต่กับ ไอช่องอีกช่องหนึ่งของผมไงก็เลยยังไม่ได้มาโฟกัสจากการถ่าย vlog เนี่ยกูลืมไง ซื้อโอวัลตินมาละโอวัลตินเย็นนะอยากกินโอวัลตินนิดหน่อย ตอนนี้เพิ่งจะสังเกตว่าไม่ได้เพิ่งจะสังเกตเราสังเกตตั้งนานแต่ไม่ได้ถ่ายสักที นะฮะก็ เขาตัดหญ้าตัดต้นไม้อะไรตรงนี้ออกไปหมดแล้วตรงนี้ก็เลยโล่งเลยนะฮะสมัยก่อนนี่คือแบบ หญ้าฟุกอะไรมาเต็มเลยแบบมองอะไรไม่เห็นผ่านข้างในแต่ตอนนี้มันโล่งเลยนะฮะแล้วก็ติดไฟเรียบร้อยแล้วฮะก็ตรงนี้ก็แบบ เดินได้ดีกว่าสมัยก่อนนะฮะมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วถ้าไม่ได้ถ่ายนานๆบางทีพื้นที่ถ้าไม่ได้มานานบางทีพื้นที่ที่เคยมาทุกวันบางทีมันก็อาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่ก็ไม่สิ้นเชิงหรอกแต่เปลี่ยนไปเยอะแหละ วันนี้พระจันทร์วันนี้ก็วันที่พระจันทร์ก็เกือบจะเต็มดวงอยู่นะแต่เดี๋ยวกลับละ
ก็กลับมาแล้วนะฮะกลับมาจากที่ซื้อน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ นี่ผมก็กลับมาผมไม่ได้ทำอะไรนะผมก็ถ่ายวิดีโอต่อนะฮะนี่ กำลัง render อยู่ render ใกล้จะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพอ render เสร็จนี่เดี๋ยวผมก็อัปโหลดแล้วเดี๋ยวผมก็นอนเลยนะเพราะว่า มันก็ดึกแล้วแหละง่วงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังต้องทำงานอีกนะฮะเนี่ยตอนนี้โคตรง่วงเลยแม่ง มีปัญหา render นิดหน่อยฮะก็เลยแบบต้อง render ใหม่เลยสองรอบนะฮะมันก็เลยดึกนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวแหละนี่เดี๋ยวผมก็ ไปนอนละก็เดี๋ยวถ้าไงก็ผมปิดคลิปไว้กันนะสั้นๆนะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากออกไปซื้อน้ำนะก็แต่ก็ผมก็ไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกหลายวันแล้วแหละก็ไปถ่ายข้างนอกบ้างนะฮะ <laughs> นั่นแหละไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ